ำจากธรรมชาติของเทาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บางคนนี้เนาะ แล้วก็ต้มน้ำปลาร้านะคะ ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาดุก ลาบเทานี่ก็สิใส่มะเขือคืนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มะเขือหืนนะคะ มะเขือหืนนะ แล้วพิมก็จะใส่หัวหอย ตายนะคะเพื่อน ก็จะกินไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วพิมก็ใส่ต้นหอมผักชี กินแน่พี่น้อง พิมพรสิลาบเทาเด้พี่น้อง ถ้าเป็นวันพระหรือวันศีลเนาะ เขาก็จะ กินแน่พี่น้อง พิมพรสิลาบเทาเด้พี่น้อง ถ้าเป็นวันพระหรือวันศีลเนาะ เขาก็จะ เสร็จแล้วก็เทใส่เลยค่ะเพื่อนๆ ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาดุก ใครกินเป็นก็มากินด้วยกันเด้อจ้ะ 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 เพิ่นสิบ่เกิดหลายเทื่อเด้ ปีละครั้งนะคะทุกคน นอกจากว่าจะอยู่ที่สระน้ำนะคะ เราเองเนาะเพื่อน แต่ถ้านาคนอื่นเราก็ไม่กล้ากินเนาะ ลาบเทาก็สิเกิดปีละเทื่อเด้อพี่น้อง ตายนะคะเพื่อน ก็จะกินไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วพิมก็ใส่ต้นหอมผักชี ทีนี้เราก็มาเทช่วงร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ให้น้ำเย็นนะคะ การที่เราจะลาบเทาเนาะ เทานี่ก็ขึ้นอยู่กับน้ำ ตายนะคะเพื่อน ก็จะกินไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วพิมก็ใส่ต้นหอมผักชี กินแน่พี่น้อง พิมพรสิลาบเทาเด้พี่น้อง ก็กินบ่เป็นเด้พี่น้อง บางคนก็กินเป็นเนาะ แต่ทางอีสานส่วนมากก็สิเป็นทุกคนนั่นแหละพี่น้อง นี่พิมพรก็บ่ได้กินมาหลายปีแล้วเด้ เพิ่งจะได้เทใส่ก็คนนะคะ น้ำร้อนนะคะ ทุกคนไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ น้ำที่เราต้มปลาร้าใส่ปลาดุก ก็กินบ่เป็นเด้พี่น้อง บางคนก็กินเป็นเนาะ แต่ทางอีสานส่วนมากก็สิเป็นทุกคนนั่นแหละพี่น้อง นี่พิมพรก็บ่ได้กินมาหลายปีแล้วเด้ เพิ่งจะได้จากธรรมชาติของเทาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บางคนจากธรรมชาติของเทาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บางคน ใครกินเป็นก็มากินด้วยกันเด้อจ้ะ เห็นเราก็มาเทช่วงร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ให้น้ำเย็นนะคะ การที่เราจะลาบเทาเนาะ เทานี่ก็ขึ้นอยู่กับน้ำตายนะคะเพื่อนๆ ก็จะกินไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วพิมก็ใส่ต้นหอมผักชี ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาดุก เบิ่งนะพี่น้อง น้ำเขียว น้ำจากธรรมชาติของเทาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บางคนตายนะคะเพื่อน ก็จะกินไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วพิมก็ใส่ต้นหอมผักชี ใครกินเป็นก็มากินด้วยกันเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีผักแพวนะคะทุกคน ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ เพิ่นสิบ่เกิดหลายเทื่อเด้ ปีละครั้งนะคะทุกคน นอกจากว่าจะอยู่ที่สระน้ำนะคะ จากธรรมชาติของเทาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเนาะ แล้วก็ต้มน้ำปลาร้านะคะ ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาดุก เบิ่งเนี่ยพี่น้อง น้ำเขียวนะ ถ้าเป็นวันพระหรือวันศีลเนาะ เขาก็จะเทใส่ก็คนนะคะ น้ำร้อนนะคะทุกคน ไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ น้ำที่เราต้มปลาร้าใส่ปลาดุก เสร็จแล้วก็เทใส่เลยค่ะเพื่อนๆ น้ำจากธรรมชาติของเทาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บางคนแล้วก็จะมีผักแพรวนะคะทุกคน ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ เทใส่ก็คนนะคะ น้ำร้อนนะคะทุกคนไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ น้ำที่เราต้มปลาร้าใส่ปลาดุก เสร็จแล้วก็ เทใส่เลยค่ะเพื่อนๆ เทใส่ก็คนนะคะ น้ำร้อนนะคะทุกคนไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ น้ำที่เราต้มปลาร้าใส่ปลาดุก กินปีนี้นะคะทุกคน อร่อยมากขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เราเองเนาะเพื่อน แต่ถ้านาคนอื่นเราก็ไม่กล้ากินเนาะ ลาบเทาก็สิเกิดปีละเทื่อเด้อพี่น้อง เห็นเราก็มาเทช่วงร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้ให้น้ำเย็นนะคะการที่เราจะลาบเทาเนาะ เทานี่ก็ขึ้นอยู่กับนากินปีนี้นะคะทุกคน อร่อยมากขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เราเองเนาะเพื่อน แต่ถ้านาคนอื่นเราก็ไม่กล้ากินเนาะ ลาบเทาก็สิเกิดปีละเทื่อเด้อพี่น้อง เห็นเราก็มาเทช่วงร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้ให้น้ำเย็นนะคะการที่เราจะลาบเทาเนาะ เทานี่ก็ขึ้นอยู่กับน้ำเทใส่ก็คนนะคะ น้ำร้อนนะคะทุกคนไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ น้ำที่เราต้มปลาร้าใส่ปลาดุก ให้กินแน่พี่น้อง พิมพรสิลาบเทาเด้พี่น้อง ลาบเทานี่ก็สิใส่มะเขือคืนเนาะพี่น้องเนาะใส่มะเขือคืนนะคะมะเขือหืนนะ แล้วพิมก็จะใส่หัวหอยจากธรรมชาติของเทาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บางคน ใครกินเป็นก็มากินด้วยกันเด้อจ้ะ ลาบเทานี่ก็สิใส่มะเขือคืนเนาะพี่น้องเนาะใส่มะเขือคืนนะคะมะเขือหืนนะ แล้วพิมก็จะใส่หัวหอย ลาบเทานี่ก็สิใส่มะเขือคืนเนาะพี่น้องเนาะใส่มะเขือคืนนะคะมะเขือหืนนะ แล้วพิมก็จะใส่หัวหอยเทใส่ก็คนนะคะ น้ำร้อนนะคะทุกคนไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ น้ำที่เราต้มปลาร้าใส่ปลาดุก ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาดุก ต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาดุกนี้เนาะ แล้วก็ต้มน้ำปลาร้านะคะต้มน้ำปลาร้าใส่ปลาดุก กินแน่พี่น้อง พิมพรสิลาบเทาเด้พี่น้อง ก็กินบ่เป็นเด้พี่น้องบางคนก็กินเป็นเนาะ แต่ถ้าอีสานส่วนมากก็สิเป็นทุกคนนั่นแหละพี่น้อง นี่พี่พรก็บ่ได้กินมาหลายปีแล้วเด้ เพิ่งจะได้ ใครกินเป็นก็มากินด้วยกันเด้อจ้ะ กินแน่พี่น้อง พิมพรสิลาบเทาเด้พี่น้อง เห็นเราก็มาเทช่วงร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้ให้น้ำเย็นนะคะการที่เราจะลาบเทาเนาะ เทานี่ก็ขึ้นอยู่กับน้ำ